สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งฝน มาทำงานวันจันทร์ฝนตก น่าสงสารเด้ คนเฮ็ดงานน่าสงสารพวกขับวิน พวกขับแกร็บเนาะโอ้ไลน์แมน ฝนก็ได้กลางคืนบ่ตกมันตกกลางเว็นเนาะ ตกแฮงขนาดได้พี่น้องเม็ดใหญ่ โอ้ยเบิ่ง พอเพชรโชค ขับงานฝนก็ตก ตกแฮง บรรยากาศกรุงเทพพี่น้อง บรรยากาศกรุงเทพ วันจันทร์ วันฝนตกนะคะ เบิ่งโอ้ยน่าสงสารเบิ่งนี่ พ่อเพชรโชคอยู่ไสน้อ ฝนก็ตก เบิ่งนี่ๆๆเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่ ฝนก็ตกน่าสิหาหม้องจอด โอ้ยชีวิต คนกรุงพี่น้อง ฝนก็ตก มารับอาหาร มือถือก็ต้องใส่ถุง แม่บ้านก็เปียกหมด ผัวกางร่มเอาแต่เจ้าของเมียบ่กางให้โอ๊ย บรรยากาศกรุงเทพยามฝนตกวันจันทร์นะคะ ทางหลุมบ่ตก อ๋อ น่าสงสารเขาเนาะพี่น้อง มีฮ่มอันเดียว แม่บ้านส่วนกลาง ตกแฮงขนาดเลย แจ้งมาแล้ว หยุดแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย ยังตกอยู่ทางสีลมพุ้น ทางสีลมยังตก สาทรแจ้งแล้วพุ้น โอ้ย ค่ะ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ